สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy วันนี้นะครับผมก็จะมาพาแต่งภาพที่เป็นแนวอวกาศแบบนี้ อ่าแล้วจะเป็นยังไงนั้นเราไปทำตามและไปดูกันได้เลย โอเคนะครับ ก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่ของเรากันก่อนนะ อ่า ซึ่งผมจะกำหนดขนาดให้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วกันก็ resolution ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ background content อันนี้ผมขออนุญาตปรับเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าพื้นหลังของเรามันเป็นสีดำนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับก็ create ได้เลย โอเคนะครับ ก็จะขึ้นหน้าดำๆแบบนี้มานะครับ อ่ะ มาที่เจ้าตัว filter noise add noise ไอ้ noise ที่มัน add ไปเนี่ยก็คือดาวกระพริบกระพริบแล้วแหละนะ อ่ะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับปรับกันไปนะครับ amount นะครับ เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย distribution นะครับ ก็ปรับเป็น Gaussian ตัวนี้นะครับ แล้วก็ monochromatic ให้ติ๊กถูกไปนะครับ อ่ะ ให้มันเป็นขาวดำนะ โอเคนะครับ กดโอเคเข้าไปได้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกฟิลเตอร์เช่นเดิมนะครับ มาที่ blur Gaussian blur radius นะครับไม่ต้องมากไปนะครับ ก็เอาไปแค่ ศูนย์จุดห้า pixel ก็พอ กดโอเคนะครับ มันก็จะเบลอๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กด Ctrl L ใน Windows กด Command L ใน Mac ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ เป็นหน้า level นะครับ ถ้าไม่ขึ้นหน้านี้มานะครับ ก็มาที่เจ้าตัว image adjustment แล้วก็ level ก็ได้นะฮะอืมโอเคนะครับ ไอ้เลขแรกตรงนี้นะครับ ผมให้ปรับเป็นระหว่าง สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ จะเหมาะกว่านั่นเองนะครับ ลองปรับดูนะครับ สองร้อย ถ้าเลขเยอะนะครับ ดาวมันก็จะยิ่งน้อยลงนั่นเองนะครับ อ่ะ มันก็จะน้อยลงจาก สองร้อย นั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็มากสุดก็ สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าผมมันผมว่ามันน้อยไปนะครับ ผมเอาสัก สองร้อยยี่สิบ กำลังดีนะครับ เลขข้างหลังปรับเป็น สองร้อยห้าสิบห้า แบบนี้แหละ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะมา add galaxy กันนะครับ อ่ะ ซึ่ง galaxy ของเรานั้นนะครับ ก็มา new layer เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำให้แน่ใจก่อนนะครับว่าคุณได้เลือก background เป็นสีดำและ foreground เป็นสีขาวแล้วนะครับ อ่า นะฮะ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็มาเลือก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ filter render แล้วก็ clouds กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็น อ่า คล้ายๆเมฆบวกหินอ่อนนะมั้ง <laughs> ก็ประมาณนี้ มันจะคล้ายๆประมาณนี้แหละนะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็มาปรับโหมดเป็นเจ้าตัว color dodge ตรงนี้เลย มันก็จะเหมือนหายไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจริงๆมันไม่หายไปครับ ให้ท่านผู้ชมเลือก layer background แล้วก็มาบวก layer อีก layer หนึ่งนะครับ เป็น layer สอง โอเค อันนี้นะครับ layer สอง อันนี้นะครับ ก็มาเลือกที่ brush tool หรือเครื่องมือพู่กันนะนะ โอเคนะครับ ก็ไซส์นะครับ ผมแนะนำ หกร้อย พิกเซลนะครับสำหรับขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ โอเคนะครับ มาเลือกเป็น soft round นะครับ hardness เป็น ศูนย์ โอเค opacity นะครับ ผมแนะนำให้ปรับระหว่าง สิบถึงห้าสิบ นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ผมเอา สิบห้า โอเคนะครับ แล้วสีสุดท้ายและสีนะครับ เรามาเลือกเป็นสี อันนี้แล้วแต่เลยจะเอาสีอะไรนะผมเอาสีฟ้าแล้วกันผมชอบสีนี้ แล้วก็มาตัดฟืบอ่านะครับ ก็จะเป็นแนวอวกาศแบบนี้เห็นไหมอ่านะครับ หรือจะปนสีอื่นไปได้ด้วยนะอ่าอย่างเช่นเป็นสีเหลืองๆแล้วกันตรงนี้ วืบอ่าเห็นไหมมันก็จะมีความกลมกลืนของสีมันจะ merge สีให้เองเลยด้วยความเป็น Color Dodge นั่นเองนะครับอ่าก็ปรับแต่งตามใจชอบได้นะครับอืมนะครับผมพอใจแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเซฟ Export ไปได้เลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเป็น tutorial สั้นๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆ คนที่กำลังมองหาการแต่งภาพแบบอวกาศแบบนี้เอาไปต่อยอดได้นะอ่านะครับอย่างเช่นเอา merge รวมกับรูปภาพที่คุณถ่ายก็ได้ อันนี้เป็นภาพที่ผมไปเที่ยวนะเออไม่ได้ขโมยมาจาก Google แต่อย่างใดนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับก็เอาไป merge เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับและทำตามนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนเด้อ